เอาละฮะ และแล้วในที่สุดคุณ DOM_Studio ก็ลงคลิปใหม่จนได้ เล่นเอาซะผมตั้งตัวแทบไม่ทันเพราะเพิ่งทำคลิปของพี่แกไปเมื่อเร็วๆนี้เอง คำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ DOM_Studio เปิดมาเราจะได้เห็นการโจมตีของปู่วิทที่ชาร์จลำแสงเลเซอร์ใส่พี่ titan cameraman แต่พี่ titan cameraman ก็ใช้ปืนแรงดึงดูด ดูดหินขึ้นมาเพื่อเอามารับลำแสงเลเซอร์นั้นเอาไว้ แต่แล้วเจ้า Astro Toilet ก็ใช้ความเร็วของมันในการบินป่วนครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวของ Astro Toilet บินชนแขนของพี่ titan cameraman เต็มๆจนก้อนหินนี่คือกระเด็นไปเลย แถมพี่ titan cameraman ยังโดนชนแรงมากๆ จนหมุนตัวเลยครับ เลเซอร์นี่คือเข้าหลังเต็มๆ พี่ titan cameraman ของเราโดนจี่อยู่พักใหญ่ๆ จนต้องล้มลงไปกองกับพื้น แต่ในจังหวะนั้นเอง titan TV Man ก็ได้ใช้ดาบคู่ใจของเขาพุ่งเข้ามาโจมตีใส่ปู่วิทย์ครับ แต่ปู่วิทย์ก็หยุดปล่อยลำแสงเลเซอร์ได้ทัน และยก barrier ขึ้นมาได้ ตอบโต้กันมันหยดๆแถมปู่วิทย์ยังใช้จังหวะนี้ เอาปืนเลเซอร์ที่หาง ยิงใส่ titan TV Man อีกด้วย แต่พี่ titan TV Man ของเราก็ sense ดีหลบการโจมตีนี้ไปได้ โอ้โหเฉียดฉิวจริงๆ พี่ titan TV Man ก็ไม่รอช้า ปล่อยหน้าจอทีวีออกมาจากแขนของเขา เพื่อหวังจะไปลอบโจมตีปู่วิทย์แต่ปู่วิทย์ก็ใช้จังหวะนี้ในการปล่อยคลื่นเสียง sonic wave เพื่อผลักตัวของ titan TV Man ออกไป ให้รักษาระยะห่างครับ แต่หน้าจอก็มาโจมตีปู่วิทย์เข้าแล้ว ปู่วิทย์ก็เลยได้ใช้พลังของแม่เหล็ก ดูดหน้าจอเข้ามาทั้งสองข้าง อิบอายแล้วไง ปู่วิทย์ที่กำลังยิ้มดีใจ หารู้ไหมว่ามีหน้าจอทีวีของพี่ titan TV Man รอโจมตีเขาจากทางด้านหลังอยู่ แล้วก็สำเร็จไปตามแผน หน้าจอของ titan TV Man ยิงเข้าใส่หัวของปู่วิทย์เต็มๆ ก่อนจะกลับมารวมร่างกับร่างหลัก มาที่พี่ titan cameraman ของเรากันบ้าง ที่ต้องรับมือกับ Astro Toilet ที่รวดเร็วมากๆ พี่ titan cameraman ได้ทะยานขึ้นไปบนฟ้าด้วย jetpack ของเขา และหลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้แรงดึงดูดมหาศาลจากปืนแรงโน้มถ่วง เพื่อดูดเจ้าตัวของ Astro Toilet ที่เร็วมากๆ ให้มาติดกับอยู่ที่ปืนของเขาจนได้ โอ้โห พลังแรงดึงดูดมหาศาลมากๆ ผมไม่คิดว่าพี่แกจะทำแบบนี้ได้นะครับเนี่ยตอนแรก แล้วพอดูดมาได้เสร็จ พี่แกก็ปล่อยตัวของเจ้า Astro Toilet กระแทกลงกับพื้นเต็มๆ บอกเลยช็อตนี้มีจุกกันบ้างแหละ แถมเท่านั้นยังไม่พอ พี่ titan cameraman ยังใช้ปืนเลเซอร์ที่แขนของเขา ยิงใส่ซ้ำเจ้า Astro Toilet ไปอีกหนึ่งที แต่เจ้า Astro Toilet ก็ตั้งหลักได้ทันพร้อมกับใช้หางของมันเพื่อดูดซับเลเซอร์เอาไว้ได้ โอ้โห นี่มันสวนกันไปสวนกันมา โคตรมันเลยครับ เจ้า Astro Toilet ที่ดูดซับพลังงานมาก็ไม่รอช้า ยิงเลเซอร์สวนคืนไปที่แขนของพี่ titan cameraman ทันทีทำให้แขนที่ถือค้อนอยู่ถูกยิงเข้าไปอย่างเต็มแรง จนทำให้ค้อนที่มือหลุดกระเด็นไปเลย แต่กระเด็นไปไหนดันไม่กระเด็น กระเด็นไปโดนหัวของปู่วิทย์ซะได้ช็อตนี้อย่างฮาพี่ titan TV Man ก็เลยได้ใช้จังหวะนี้จากการจับตัวของปู่วิทย์และอัดลำแสงสีแดงอัดหน้าเต็มๆ บอกเลยว่างานนี้ไม่น่ารอด ตัวของหน้าจอที่โดนปู่วิทย์จับเอาไว้ ก็ได้กลับคืนสู่ร่างของ titan TV Man อีกครั้ง แต่ว่าปู่วิทย์ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาได้ใช้ปืนที่หางของเขา ยิงใส่ titan TV Man เต็มๆตั้ม จนพี่ Titan TV Man ต้องกระโดดถอยหลังหลบออกมาก่อน ตัดมาทางด้านของพี่ Titan Cameraman กันบ้าง ที่ตอนนี้จะต้องเผชิญหน้ากับเจ้า Astro Toilet และตัวของมันก็ยังใช้พลังความเร็วไม่เลิกป่วนพี่ Titan Cameraman อยู่นั่นแหละ จนพี่ Titan Cameraman ต้องใช้ปืนแรงโน้มถ่วงอีกครั้ง เพื่อดูดตัวของมันเอาไว้ แต่คราวนี้ตัวของมันจะบินไปรอบตัวของพี่ Titan Cameraman เลยครับทำให้พี่ Titan Cameraman ต้องหมุนตัวตามไปด้วย และใช่ครับ มันสำเร็จพี่ Titan Cameraman จับเจ้า Astro Toilet เอาไว้ได้ แต่เจ้า Astro Toilet ก็ยื่นมือมาจับคอของพี่ Titan Cameraman เอาไว้เหมือนกัน พี่ Titan Cameraman ก็เลยเร่ง jetpack และทิ้งดิ่งเอาตัวของเจ้า Astro Toilet ชนกับพื้น เมื่อลงมากองกับพื้นกันเรียบร้อย พี่ Titan Cameraman ก็เตรียมง้างหมัดจัดหนักจัดเต็มใส่เจ้า Astro Toilet แต่เจ้า Astro Toilet ก็เปลี่ยนมือให้เป็นมีด แล้วแทงใส่กลางมือของพี่ Titan Cameraman เต็มๆอุ้ยเสียว แต่พี่ Titan Cameraman ก็ไม่ยอมแพ้ครับ ใช้มือที่โดนมีดปักนั่นแหละ จัดการกดเข้าไปที่ตาของเจ้า Astro Toilet ทั้งสองประลองกำลังกันอยู่นาน จนในที่สุดก็สำเร็จครับเรียกได้ว่าตาของเจ้า Astro Toilet น่าจะบอดไปละข้างหนึ่ง หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าทั้งปู่วิทและ Astro Toilet จะค่อยๆถอยหลังกลับมาตั้งหลักครับ ซึ่งตาของเจ้า Astro Toilet ก็จะดับไปแล้วหนึ่งข้าง แถมมันยังดึงมีดออกมาอีกด้วยนะ โอ้โห ใจกล้าสุดๆ ทั้งปู่วิทและ Astro Toilet และสองไททันที่กำลังเผชิญหน้ากัน ปู่วิทที่เห็นท่าจะไม่ดี ก็เลยเตรียมจะวาร์ปหนีครับ แต่ว่า Titan TV Man ก็ไม่ยอม พยายามจะดูดควันวาร์ปของปู่วิทย์ออกมา เพื่อไม่ให้ปู่วิทย์หนี แต่เจ้า Astro Toilet ก็ใช้ความเร็ว พุ่งชนหน้าจอของ Titan TV Man ไปได้ เรียกได้ว่าขัดขากันไปกันมาจริงๆ และดูเจ้า Astro Toilet สิครับ ยังกลัวเลยพอชน Titan TV Man ได้ ก็ทำมือตะเบะเท่ๆ ก็จะจากไป ส่วนทางด้านของปู่วิทย์นั่นแหละครับ ก็วาร์ปหายไปแล้วเรียบร้อย จนพี่ Titan TV Man นี่ถึงกระฉุนเฉียวจนพูดออกมาเลยว่า จะไม่มีการหนีอีกต่อไป ซึ่งพอพูดจบตัวของ Titan TV Man ก็จะวาร์ปหายไป ทิ้งไว้ให้พี่ Titan Cameraman กับพี่ไททันคอกแมนได้อยู่กันตามลำพัง โดยที่เราจะได้เห็นว่าตัวของพี่ Titan Cameraman จะเป็นห่วงตัวของไททันคอกแมนอยู่ด้วย ส่วนพี่ไททันคอกแมนนั่นแหละครับ ก็ชูนิ้วโอเคขึ้นมา บอกว่าสบายๆ ซึ่งพอพี่ Titan Cameraman เห็นดังนั้น พี่แกก็เตรียมจะเร่ง jetpack เพื่อไปที่ไหนสักที่ แต่ในระหว่างนั้นเอง อยู่ดีๆก็มีควันวาร์ปขนาดใหญ่เกิดขึ้นทำเอาไททันทั้งสองต้องหันมามองหน้ากันเลยเลยครับ และสิ่งที่ปรากฏออกมา มันคือฝูง Skibidi Toilet ฝูงใหญ่ ที่โผล่มาเพื่อเตรียมจะขย้ำพวกไททัน โดยที่พี่ Titan Cameraman ก็จะเตรียมตั้งรับพวก Skibidi ฝูงนี้อย่างเต็มที่ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับ Skibidi Toilet Multiverse แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ